เหมราช บทที่58แม้ว่าบัดนี้จะไม่มีเจ้าสัวคังเฉียวอยู่ในบ้านแต่ดูราวกับเงาของเขาได้ปกคลุมทั่วร่างของคนที่มาแทนตำแหน่ง ซกเตียงมองใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตามีแสงโรจน์คล้ายจะย่อหยันบางสิ่งบางอย่างหล่อนรู้ว่าตั้งแต่ปุรณินรับภาระนี้เขาไม่เคยไว้ใจใครแม้แต่เลขาคนสนิท เกียมไปรอที่ตีนเขาตั้งแต่ยังไม่สว่าง ตอบเบาๆเกิดความยำเกรงขึ้นมาอย่างประหลาด เสียเล็ก ฉันจะมาบอกว่ามีคนมาหาฉันให้เขารอในห้องรับแขก ใคร เขาชื่ออลันแทม งั้นหรือ แววตามีแววตื่นเต้นขึ้นมาแทนที่ปุรณินลุกจากเก้าอี้แล้วสั่งว่า หาเครื่องดื่มเข้าไปด้วยนะอลันชอบชาจีนร้อนๆ ท่าทางมีชีวิตชีวาขึ้นมาเล็กน้อยเขาก้าวยาวๆไปที่ห้องรับแขก ซึ่งมีชายร่างสูงผิวขาวจัดยืนรออยู่ด้วยท่าทางกระตือรือร้น ปีเตอร์ มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกกันเลย ปุรณินตบไหล่อลันแล้วถามว่า มาคนเดียวหรือ ซินเทียมีเดทชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาเมื่อคืนก็พักอยู่กับเขา นั่งก่อนสิจะอยู่กี่วันล่ะกินอะไรมาหรือยัง แค่3 วันเท่านั้นมาธุระให้บริษัทอลันถอยไปนั่งที่เก้าอี้ภายในห้องสว่างมองออกไปเห็นสนามกว้างเขียวขจี ทอดยาวไปถึงบริเวณทะเลสาบชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆอย่างชื่นอกชื่นใจ ตอนเช้าฉันไม่ค่อยกินอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ควรมาให้สายกว่านี้จะได้ออกไปกินกลางวันด้วยกัน ไม่เป็นไรเพราะวันนี้ต้องทำธุระอีกนายสบายดีนะแล้วพ่อนายเป็นไงบ้าง เหมือนเดิมตอนนี้ก็ได้แต่หวังอยู่อย่างเดียวว่าอาปาจะดีขึ้นอลัน ปุรณินรีตาเล็กน้อย ถามจริงๆเถอะมีธุระกับฉันหรือเปล่าอลันหัวเราะเก้อเก้อผิวหน้าเข้มขึ้นจนผิดสังเกต ก็มาเยี่ยม แต่ว่ามีก็ได้เหมือนกัน เขาเหลียวไปมองรอบๆตัดสินใจถามว่าขจารินยังอยู่นี่ใช่ไหม ปุรณินเริ่มสังหรณ์ใจขึ้นมาทันที รอยยิ้มหายไปเมื่อตอบอลันว่า ใช่แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่มีธุระกับเขาหรืออลัน ไม่เชิงธุระหรอกก็แค่คิดถึงเท่านั้นจริงๆแล้วฉันอยากคุยกับนายมากกว่าเพราะขจารินอยู่ที่นี่นายเป็นคนพาเข้ามาก็เท่ากับนายเป็นคนดูแลเขาซินเทียเขาก็ให้ฉันมาพูดกับนายก่อน พูดกับฉัน ปุรณินทวนคำ เกี่ยวกับขจารินงั้นหรือ ซกเตียงเป็นคนถือถ้วยน้ำชาเข้ามาเองหล่อนค่อนข้างตกใจเมื่อเพื่อนของเสียเล็กพูดชัดถ้อยชัดคำออกมาอย่างไม่ปิดบัง ใช่ฉันอยากให้นายรับรู้ก่อนคนอื่นว่าฉันจะแต่งงานกับขจาริน ซกเตียงหันขวับไปทางปุรณินทันทีหล่อนเห็นเขายกขาที่ไขว่ห้างลงใบหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาเห็นได้ชัดปุรณินอึ้งไปชั่วครู่แล้วถามอลันก่อนที่ซกเตียงจะเดินออกไปจากห้อง ขจารินรับปากนายแล้วหรือว่าเขาจะแต่งงานด้วย เปล่าฉันไม่ได้พูดกับเขาเลยอลันตอบซื่อๆเขาไม่ทันสังเกตว่าอีกฝ่ายระบายลมหายใจอย่างโล่งอก แต่ฉันคิดว่าเขารู้นะเราคบกันมานานพอสมควรเขาเองก็สนิทกับพี่สาวฉันดีและฉันโทรศัพท์มาคุยกับเขาเสมอเขาพูดด้วยดีทุกครั้ง นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะแต่งงานด้วย ขจารินไม่มีแฟนซินเทียรับรองได้ ซินเทียอาจไม่รู้ก็ได้ โธ่ปีเตอร์นายก็รู้ว่าพี่ฉันกับขจารินสนิทกันดีมีหรือถ้าขจารินมีแฟนซินเทียจะไม่รู้ แต่ฉันกล้ายืนยัน ปุรณินลุกจากเก้าอี้ยกมือไขว้หลังอลันเป็นเพื่อนเขาก็จริงแต่เขาจะไม่ยอมออมชอมด้วยอีกต่อไปอลันควรเสียใจตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าให้เขาหวังลมๆแล้งๆจนรับไม่ได้ในที่สุด ปุรณินตัดสินใจพูดทันที ขจารินจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้นนอกจากฉัน ขจารินอุทานออกมาแทบไม่เป็นภาษาหล่อนนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นบนดาดฟ้าชั้น4ของโรงพยาบาลที่จัดไว้เป็นสวนร่มรื่นมีโต๊ะเก้าอี้วางไว้เป็นหมวดหมู่อลันพาหล่อนขึ้นมาบนนี้เขาเป็นคนแรกที่มาเยี่ยมแต่พกพาใบหน้าเศร้าหมองกลัดกลุ้มมาด้วย เขาพูดกับคุณอย่างนั้นหรือคะอลัน ชายหนุ่มพยักหน้ารับด้วยท่าทางเคร่งขรึมเขาอกหักมาหลายครั้งแต่ไม่มีครั้งไหนที่มึนงงราวถูกตีที่ศีรษะเช่นนี้มาก่อน ใช่ครับที่จริงผมไม่ได้ตั้งใจมาฟ้องคุณหรอกนะแจนใจจริงแล้วผมเป็นห่วงอยากมาเยี่ยมเท่านั้นเพราะปีเตอร์บอกว่าคุณได้รับอุบัติเหตุ เขามองร่างบางของหญิงสาวที่ห่อหุ้มลำตัวด้วยเสื้อคลุมผ้าขนหนูตัวใหญ่หนาอีกทั้งรอบศีรษะพันหลายทบด้วยผ้าพันแผลจนแลเห็นวงหน้าเล็กนิดเดียวจะมีเพียงในตาโตคู่นั้นที่เบิกกว้างราวตกใจเต็มที่ ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คงกลับได้แต่ก็ต้องแล้วแต่หมอ ปีเตอร์บอกว่าคุณลื่นหกล้มอลันเอ่ยต่อด้วยเสียงขื่นๆปนเยาะ ถึงขนาดที่เขาจ้างตำรวจเฝ้าหน้าห้องคุณก็ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วดูสิถ้ามองไม่ผิดเขาเดินเตร่มาเฝ้าคุณที่ดาดฟ้าอีกด้วย ขจารินงงหล่อนเองก็สับสนจนพูดไม่ถูกเพราะปุรณินไม่โทรศัพท์กระซิบบอกล่วงหน้าเลยว่าเขาพูดอะไรกับอลันไปบ้างแต่ที่แน่ๆคือเขาไม่อยากให้อลันรู้ความจริงเท่านั้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเขาดังนั้นหล่อนจึงจำต้องทำใจเย็นสานต่อเรื่องให้เป็นไปในทางเดียวกันให้ได้ เมื่อคืนมีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงพยาบาลค่ะ ยังหาตัวไม่พบคุณปุรณินเขากลัวว่าฉันจะมีอันตรายหนีไม่ทันอะไรทำนองนี้ก็เลยให้คนมาเฝ้าชั่วคราว คนที่เฝ้านั้นเป็นตำรวจนะคุณอลันกล่าวยังไม่เชื่อถือนักแต่เขาหงุดหงิดเกินกว่าจะค้นเอาความจริงชายหนุ่มโน้มตัวเข้ามาข้างหน้าข้อศอกพาดบนตักถามขจารินว่า แจนคุณรักเขาหรือเปล่า คะ เขาท้าให้ผมมาถามคุณถ้าผมไม่เชื่อเขาตอนนี้ผมไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเพราะเขากับคุณก็เพิ่งเจอกันไม่นานทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเรื่องในคืนนั้นแท้ๆที่ทำให้คุณต้องมากับเขาไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องพบกับปีเตอร์และผมคงไม่ต้องรู้สึกอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้อลันคะ ร้องเรียกอย่างอ่อนโยนขจารินรู้สึกเสียใจไม่น้อยเหมือนกัน ฉันกับเขาเรารู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่เราสองคนยังเป็นเด็กแต่ก็ห่างกันไปจนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แจนคุณรักเขาไหมอลันยังดื้อดึงถามคำถามเดิมทำให้ขจารินนิ่งแต่ผิวหน้าแดงก่ำหล่อนไม่อยากตอบคำถามนี้เลย ฉันไม่รู้อลันถอนใจแล้วยืดตัวนั่งตรงตามเดิมอากาศวันนี้สดใสไม่หมองมัวแต่จิตใจเขากลับแห้งแล้งบอกไม่ถูก ผมเข้าใจแล้วอลันคะ คุณเองก็รักเขาตอนนี้คุณยังอาจสับสนอยู่บ้างแต่คุณต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองการที่คุณไม่ปฏิเสธแสดงว่าคุณมีใจกับเขาเหมือนกันมิน่าเล่าปีเตอร์ถึงมั่นอกมั่นใจอย่างนั้น เราไม่เคยพูดเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเลยค่ะแต่เขาก็ไม่เคยขอฉันแต่งงานด้วย เพราะเขาไม่คิดนะสิว่าผมจะบินมาขอคุณแต่งงานเชื่อเถอะหลังจากวันนี้แล้วเขาต้องเร่งมือแน่อย่ากลัวเลย ฉันไม่ได้กลัวขจารินเถียง ฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานไม่ว่ากับใครทั้งสิ้นเพราะยังมีอีกหลายอย่างที่ค้างคาใจอยู่ถึงอธิบายคุณก็คงไม่เข้าใจฉันนับถือคุณมากนะอลัน คุณกับซินเทียเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันจริงๆต่อจากวันนี้คุณจะเกลียดฉันไหมนี่ แม้แต่คิดก็ไม่เคย เขาฉวยมือหล่อนมากุมไว้ คุณเป็นคนพิเศษและอาจเป็นเช่นนี้ตลอดไปผมเสียดายคุณแต่ผมไม่โกรธถึงปีเตอร์ก็เหมือนกันอาจฉุนที่เขาตัดหน้าชิงคุณไปแต่ผมคิดว่าเขาเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดความจริงไม่ยอมโกหกให้ผมเข้าใจผิดต่อไปนานๆเหมือนเป็นไอ้งั่งตัวหนึ่ง ขจารินไม่ได้ดึงมือหนีหล่อนพิสูจน์ใจตัวเองได้แล้วว่าไม่รู้สึกรู้สากับสัมผัสของอลันช่างผิดกับใครอีกคนที่เพียงเข้าใกล้หล่อนก็วับวับวันวันปั่นป่วนอย่างบอกไม่ถูก คุณไม่โกรธเขาไม่โกรธฉันด้วยถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ใช่ไหมอลัน อลันยิ้มแห้งๆใจแป้วถนัดแต่ก็ยังพยักหน้ารับอย่างสุภาพบุรุษ แน่นอน ขจารินยิ้มจนเห็นลักยิ้มบุ๋มหล่อนพลิกฝ่ามือบีบมือเขาไว้แน่น ขอบคุณ ขอบคุณมาก ความน่ารักของหล่อนอยู่ตรงนี้เอง จริงใจไม่ปากยางใจยาง เหมือนบรรดาผู้หญิงที่เขาเคยคบหา เขามองหล่อนอย่างสุดแสนเสียดาย จะโทษใครนอกจากตัวเองที่ตัดสินใจนานเกินไป ปาร์ตี้บนเรือยอชต์พลิกทุกสิ่งทุกอย่างให้พังทลายในชั่วพริบตาเดียว คุณต้องสัญญากับผมอย่างหนึ่ง อลันพูดเมื่อลุกขึ้นยืนและเข็นรถคาจารินกลับเข้ามาข้างใน อย่าบอกปีเตอร์ว่าผมไม่ได้โกรธเขา อ้าว ทำไมล่ะ ผมอยากให้เขาทรมานใจเล่นบ้างนะสิ เขาตอบอย่างเกเรนัก ที่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น เขาคงคิดว่ามิตรภาพระหว่างเราคงขาดสะบั้นแล้ว แต่มันไม่จริงนี่คะ ถูกต้อง แต่ผมอยากให้เขาคิดว่าเป็นเรื่องจริง โธ่ อลัน ไปแกล้งเขาทำไมกัน เริ่มต้นก็เข้าข้างเขาเสียแล้วหรือคุณ ฉันไม่อยากเห็นคนโกรธกันต่างหาก โดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนรักกันอย่างนี้ คุณจะแกล้งเขาไปนานแค่ไหน จนกว่าผมจะหาแฟนใหม่ได้ อลันตอบเสียงหนักเอาจริงเอาจัง แต่พอก้มลงดูหน้าคาจาริน เห็นหล่อนทำหน้ามุ่ย เขาก็หัวเราะขัน เอาเถอะนาอย่ากลุ้มไปเลย คนอย่างผมหาแฟนใหม่ได้เร็วออก เผลอๆพรุ่งนี้ก็อาจพบแล้ว เตรียมยิ้มไว้เลยนะ แจน อลันจากไปอย่างสุภาพบุรุษโดยสัญญาว่าก่อนกลับนิวยอร์กเขาจะแวะมาเยี่ยมอีกครั้ง เขาอาจอ่อนโยนคุยเล่นสนุกเหมือนเดิม แต่ขจารินยังแอบเห็นรอยร้าวในดวงตา เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นกุหลาบสีชมพูสดนับไม่ถ้วนในแจกันแก้วเจียระไนใบใหญ่ เขาละสิท่า ขจารินเปิดดูบัตรใบเล็กที่สอดมาระหว่างดอกกับใบแล้วตอบเรียบๆค่ะ หล่อนทำเหมือนไม่มีสิ่งใดสำคัญ อ่านเสร็จแล้วคว่ำบัตรไว้บนโต๊ะข้างเตียง คุยสัพเพเหระจนอลันลากลับ หล่อนจึงรีบหยิบบัตรใบเล็กมาอ่านอีกครั้งด้วยใจเต้นระทึก Forever begins today ผมรักคุณปุรณิน ขจารินอ่านทบทวนกลับไปกลับมาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาด ในที่สุดน้ำแข็งก็ละลาย หล่อนอยากกรีดร้องเสียงดังด้วยความดีใจ อยากบอกทุกๆคนในโลกให้รับรู้แม้แต่ปาลวีเองก็ตาม ใครส่งแจกันกุหลาบนี้มาคะ คุณพยาบาล ขจารินถามทันทีเมื่อพยาบาลแวะเข้ามาในห้อง หล่อนสอดบัตรไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุม เก็บติดตัวไว้อย่างหวงแหน ไม่อยากให้หาย ถ้าสามารถทำได้ในขณะนี้ หล่อนจะอัดสำเนาเก็บไว้เป็นสิบเป็นร้อยทีเดียว ผู้ชายคนหนุ่มที่สุด หล่อที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา คุณโชคดีจังเลย ค่ะ ฉันโชคดี หล่อนยอมรับด้วยความภาคภูมิใจ แต่อดผิดหวังไม่ได้ที่ไม่ได้พบเขา แต่เขากลับไปแล้วหรือ เห็นเขาว่าจะไปเยี่ยมใครก็ไม่ทราบแล้วก็จะกลับ แต่บ่ายๆคงมาใหม่ เขาบอกอย่างนั้น ไปเยี่ยมใครงั้นหรือคะ หล่อนกระโดดพลุงจากเตียงในตาวาวขึ้นมาทันที ฉันรู้แล้วเขาจะไปเยี่ยมใครเดี๋ยวมานะคะ ตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาเปลี่ยนเวรหน้าห้องยืนขวางหล่อนไว้ทันที ไปไหนครับ ไม่บอกค่ะหล่อนเม้มปากเป็นเส้นตรงด้วยความโมโหบอกแล้วว่าไม่ต้องเฝ้าไม่มีใครฆ่าฉันหรอกแล้วฉันก็จำไม่ได้ว่าคนที่ทำร้ายฉันคือใครคุณไปเสียเถอะแต่ถ้าดื้ออยากตามมาก็แล้วแต่นะฉันไปละ วิ่งต่อไปที่ลิฟต์พอมีคนสวนทางมาก็ลดฝีเท้าเป็นเดินเร็วแทนขจารินรอลิฟต์จนหมดความอดทนจึงใช้บันไดเป็นตัวช่วยหล่อนไม่สนใจเลยว่าใครจะหันมามองบ้าง เข้าไม่ได้ ขจารินถูกห้ามเมื่อไปถึงหน้าห้องเจ้าสัวไม่ตำรวจก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกั้นหล่อนเอาไว้ เขาเป็นคุณตาฉัน หล่อนหยุดอยู่กับที่แต่ใช้มือดันประตูให้เปิดออกด้วยใจที่เต้นระทึกพร้อมกับภาวนาให้เขาอยู่ในห้องนั้นอย่าเพิ่งไปไหน นั่นขจารินร้องอย่างดีใจร่างสูงสง่าที่ยืนข้างเตียงค่อยหันกลับมาช้าๆหัวใจหล่อนเต้นสนั่นหวั่นไหว พี่ชายฉันอยู่นั่น ปุรณินพยักหน้ากับคนคุมขณะที่ขจารินมีความรู้สึกว่าขาทั้งสองหนักอึ้งจนก้าวไม่ออกหล่อนอายขึ้นมาอย่างกระทันหัน แจนมาเยี่ยมอาปาหรือเข้ามาสิ หล่อนอยากบอกเขาว่าไม่ได้ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าสัวตอนนี้แต่ต้องการมาดูว่าเขาไปหรือยังเขาโกรธหรือไม่ที่หล่อนออกไปนั่งคุยกับอาลันและหล่อนอยากมาขอบคุณเขาด้วยตัวเองเรื่องกุหลาบในแจกันแก้ว พี่ปีเตอร์ หล่อนก้าวไปยืนตรงหน้าเขาแก้มแดงในตาเป็นประกายวับปุรณินยิ้มให้อย่างอบอุ่นแล้วพูดอ่อนโยน พี่มาเยี่ยมพอดีแจนไม่อยู่เลยฝากดอกไม้ไว้ว่าประเดี๋ยวจะกลับไปใหม่เห็นดอกไม้หรือยัง อุปทานหรือไม่ที่หล่อนเห็นหน้าเขาเป็นสีเข้มขึ้นทำไมนะเขาถึงไม่ถามหล่อนตรงๆว่าเห็นการ์ดของพี่หรือยังแทนที่จะเสไปพูดเรื่องดอกไม้ หล่อนไพล่มือไว้ข้างหลังพลางเขย่งตัวเล็กน้อยเอ่ยว่า Forever begins today I love you ขจาริน ใบหน้าปุรณินเปลี่ยนไปเป็นความไม่แน่ใจจนต้องขมวดคิ้วแต่เพียงพริบตาเดียวเขาก็ยิ้มกว้างในตาพราวเต็มไปด้วยความสุข ในที่สุดหญิงสาวร่างผอมบางหน้าตาบ้องแบ๊วคนนี้ก็ดึงหัวใจเขาไปครองได้อย่างองอาจโดยไม่ต้องใช้ความสามารถใดๆทั้งสิ้นนอกจากความเป็นหญิงสาวธรรมดาอย่างขจาริน ปุรณินใช้ปลายนิ้วแตะคางขจารินให้เงยขึ้น โดยที่ไม่ได้เข้าใกล้มากกว่านั้นเขามองดูในตาใสเรื่อยระมาที่จมูกโด่งปลายงอนและปากบางสีชมพูระเรื่อวาลิยาคงดีใจหากรู้ว่าขจารินจะทำให้ชีวิตเขามีความสุขขึ้นมาอีกครั้ง ชายหนุ่มก้มหน้าจนริมฝีปากสนิทแนบราวกับเป็นเนื้อเดียวกัน รถเลี้ยวลงจากฟรีเวย์เข้าย่านจอแจของไชน่าทาวน์โดยที่ทั้งคนขับและคนนั่งไม่ได้พูดกันเลยแม้แต่คำเดียวปาลวีรู้ดีว่าคนอย่างพ่อคงไม่เลือกที่จะพักแถวนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นหล่อนจึงเดาว่าที่ที่แอนดรูกำลังพามาคงเป็นหนึ่งในที่ทำงานหลายแห่งของพ่อเวลานี้พ่อคงเลิกปิดบังหล่อนแล้วพ่อคงคิดว่าหล่อนโตพอที่จะรู้ความจริงแม้ว่าความจริงนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ารู้เลยจนนิดเดียวก็ตาม